พอมาถึงโรงเรียนก็ต้องเก็บขยะ เข้าแถวเคารพธงชาติ เข้าห้องไปทำจิตศึกษา พอทำจิตศึกษาเสร็จก็มาทำงานเรื่องไทย คณิต แล้วก็อังกฤษ
ตอนพักเที่ยงก็มาทานข้าว ตอนทานข้าวเสร็จ ก็ตอนบ่ายก็บอดี้สแกน บอดี้สแกนเสร็จก็เรียนต่อ
พอเรียนเสร็จก็ดื่มนมเก็บกวาดห้องเข้าแถวกลับบ้านค่ะ
จิตศึกษาเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่จะทำให้ผู้เรียนได้ใช้พลังด้านใน เพื่อแสวงหาความเข้าใจแห่งตน และความหมายของการดำรงอยู่ ซึ่งจิตศึกษาก็เป็นเสมือนกล้องที่เอาไว้ส่องมองเข้าไปในตนเอง เป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผู้เรียนไปถึงปัญญาภายใน
ปิดตาลงเบาๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออก รู้สึกผ่อนคลาย เขาเป็นคนที่ ไม่ชอบทำการบ้าน ทำไมเจ้าไม่ทำการบ้าน ยึดแขนขาของเจ้าคืนได้ไหม แต่ก่อนนะคะก็คือ เด็กจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเขาค่อนข้างจะเสียงดัง แล้วก็ไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียน จะมีการหยอกล้อกันเล่นกันค่อนข้างเสียงดัง นะคะ แล้วก็จะมีเด็กบางกลุ่มที่เป็นบกพร่องทางการเรียนรู้ ตรงนี้ก็จะจะไม่ค่อยอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเท่าไหร่นักค่ะ แต่พอหลังจากที่นำนวัตกรรมจิตศึกษาแล้วก็ พี บี แอล มาใช้นี่คือ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเด็กนิ่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะตอบคำถาม
รู้สึกว่าเขาไม่เป็นเด็กดี แล้วก็
คำ ค่ะ
ไม่ทำการบ้าน พอ แขนขาของเขาหายก็อยากกลับตัว
อยากกับตัว
และกิจกรรม บอดี้สแกน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนเรียนในช่วงบ่าย คือการทำให้รับรู้ความรู้สึกที่ร่างกายของตน เป้าหมายก็คือทำให้ผู้เรียนผ่อนคลาย รู้สึกสงบ คลื่นสมองก็จะมีความถี่ต่ำลง เกิดการเรียนรู้และใคร่ครวญได้ดียิ่งขึ้น ยิ่งฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้ผู้เรียนกลับมารู้ตัวได้เร็ว และมีสติมากยิ่งขึ้นค่ะ
สบายสบาย ต้นขาขวา เข่า ใบหน้า หน้าผาก ต้นแขน เราผ่อนคลาย
ดูเด็กก็สนใจค่ะ เด็กมีชีวิตชีวาครูก็มีความสุขไปด้วย ไม่เคร่งเครียดเหมือนแต่ก่อน
สิ่งแวดล้อมที่ดีจะเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ยิ่งถ้าได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ดินน้ำ สายลม แสงแดด ก็จะทำให้ผู้เรียนมีพลังชีวิตในการเรียนรู้ ทำกิจกรรมต่างๆได้ดียิ่งขึ้น
แตกต่างจากแต่ก่อนคือเรียนในห้องเรียน เรียนในตำราทำให้เด็กได้แค่ความรู้นะครับ ยังไม่เกิดทักษะการทำงานอย่างหลากหลาย แต่พอมาเรียนแบบ พี บี แอล นะครับ เด็กนักเรียนได้เกิดความรู้ เกิดทักษะในการทำงาน และก็เกิดกิจกรรมที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
การนำ พี บี แอล มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เราได้ฝึกให้ผู้เรียนได้พัฒนาปัญญาภายนอก ให้เขารู้จักวิธีการคิด วิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และรวมไปถึงการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากเรียน การเรียนรู้ของผู้เรียนจะเรียนรู้ในสิ่งรอบๆตัว เรียนรู้ร่วมกับคุณครู อีกอย่างทำให้เขาได้มีความสุขกับการเรียนรู้กับสิ่งที่เขาต้องการเรียนรู้ในแต่ละวันค่ะหลังจากการสอน โรงเรียนก็จะมีกระบวนการ พี แอล ซี ของครู ที่จะสร้างมวลพลังแห่งการเรียนรู้ ยกระดับความรู้ความเข้าใจ ทักษะการสอนของครูแต่ละคน
คือเหมือนเหมือนเราได้ได้ส่องกระจกมองตัวเองนะคะ บางครั้งสิ่งที่ครูทำไป สิ่งที่ครูสอนไป เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีผลสะท้อนกลับมาอย่างไร แต่เมื่อมีการ พี แอล ซี เกิดขึ้นก็จะมีการเติมเต็มให้แก่กันและกันค่ะ สิ่งใดที่เรายังขาดตกบกพร่อง อย่างนี้ก็มีเพื่อนคอยคอยดูคอยให้คำแนะนำเราก็มาปรับแก้ได้ สิ่งไหนที่ทำดีแล้ว ตรงนี้มันก็จะเป็นกำลังใจให้กับครูผู้ที่ที่ทำการเรียนการสอนนะคะ แล้วเราก็จะได้เหมือนมีเพื่อนช่วยคิดค่ะ มีคนคิดช่วย ทุกๆกิจกรรมมันก็จะดีขึ้นพัฒนาขึ้นค่ะ
สวยมาก <laughs> เยี่ยมกระเทียมดอง